คนจีนคนจีน ภาษาจีนเลยท่านผู้ชมมีแต่คนงามๆมาเบิ่งคนจีน โอ้เขาใจไทยมายืนรอตรงนี้คนก็เดินมาเยอะมากๆเลยท่านผู้ชมหลายอีหลีเนาะ โอ้ คนจีนเที่ยวไทยนะท่านผู้ชมเลยนี่เขาเจ้ามาเป็นขบวนเลย โอ้ สุดยอดจริงๆ อันนี้ก็จะเป็นคนจีนเนาะคนจีนเหมือนกันเด้อท่านผู้ชมเลย วันนี้คนจีนเยอะมากๆท่านผู้ชมหลายอีหลีเด้อท่านผู้ชมเด้อ อันนี้คนจีนรุ่นใหญ่เด้อท่านผู้ชมเด้อนี่ถ่ายรูปกัน อยู่ไอคอนสยามท่านผู้ชม สบายดีครับสบายดีครับมื้อนี้มาเบิ่งคนจีนเที่ยวไทยเด้อท่านผู้ชมเด้อ คนจีนเที่ยวไทยนี่โอ้โห มาดูด้วยมาดูด้วยท่านผู้ชมนี่ คนจีนคนจีน ภาษาจีนเลยท่านผู้ชมมีแต่คนงามๆ ก็ได้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ มาเบิ่งคนจีน โอ้เขาใจไทยมายืนรอตรงนี้คนก็เดินมาเยอะมากๆเลยท่านผู้ชมหลายอีหลีเนาะ โอ้ คนจีนเที่ยวไทยนะท่านผู้ชมเลยนี่ เยอะมากๆเลยโอ้ว้าว ว้าวไปอีกแล้ว สุดยอดมากๆคนเยอะมากๆท่านผู้ชม อ๋อ ทางนี้ก็จะมีขายว่าวเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่ร้านขายว่าว อันนี้คนใส่เสื้อสีส้มเนาะคนจีน เขาเจ้ามาเป็นขบวนเลย โอ้ สุดยอดจริงๆ อันนี้ก็จะเป็นคนจีนเนาะคนจีนเหมือนกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ วันนี้คนจีนเยอะมากๆท่านผู้ชมหลายอีหลีเด้อท่านผู้ชมเด้อ เขาจะไปทางใดเนาะท่านผู้ชมเนาะ เนี่ยคนจีนเยอะมากๆ เขาจะถ่ายรูปกันอีกแล้วนะอันนี้ก็คนจีน ดูเขาเจ้าตีวงรุ่นใหญ่เนาะ อันนี้คนจีนรุ่นใหญ่เด้อท่านผู้ชมเด้อนี่ถ่ายรูปกัน อยู่ไอคอนสยามท่านผู้ชม ว่าวก็ใหญ่มากๆแต่ตอนไต่ตอนเขาวิ่งว่าว พระไทยมองหาบ่ทันเลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศเด้อท่านผู้ชมเด้อ คนจีนรุ่นใหญ่นี่ เที่ยวไทยเต็มเลยวันนี้เนาะ โอ้โหเยอะมากๆอันนี้ก็คนจีนใส่ชุดสีแดงนี่ท่านผู้ชม คนจีนเด้อท่านผู้ชม นี่ก็คือบรรยากาศตึกสูงสวยๆอยู่แม่น้ำเจ้าพระยา โอ้โห คือภาพบรรยากาศเด้อท่านผู้ชมเด้อ เจ้ามาเที่ยวไทย เดี๋ยวเคยจะพาไปเบิ่งอยู่ท่าเรือก่อนเนาะ
จะเล่นสงกรานต์นี่ดูสิ ฝรั่งซื้อเสื้อแบบนี้มาใส่บ้างนะ
อันนี้ก็จะเป็นรุ่นใหญ่เนาะน่าจะไม่ใช่ชาวจีน อันนี้ก็จะเป็นเรือเจ้าพระยาปีเศษเบอร์6เด้อท่านผู้ชมเด้อเอ้าวันนี้แม่น้ำเจ้าพระยาลดลงมากเลยท่านผู้ชม ปอตัว บกแห้งลงมากเลย เจ้าพระยาปีเศษอยู่คิมมิมเลย นี่ก็เจ้าพระยาพิเศษเบอร์3เนาะ ที่ลอยไปขอบสีฟ้าสีน้ำเงินก็จะเป็นเดอะรัฐซัวริวไว้ นี่คือจะพามาเบิ่งก่อนเนาะ อยู่ท่าเรือ ที่2ของไอคอนสยามเด้อท่านผู้ชมเด้อ ไอคอนสยาม เที่ยวทุกวันเด้อท่านผู้ชมเด้อ ก็นี่คือภาพบรรยากาศ พระเจ้าเที่ยวไทยเด้อท่านผู้ชมเด้อ เจ้าพระยาปีเศษเข้ามานี่ มื้อนี้ก็จะเป็นวันอาทิตย์วันที่23มีนาคม2568เด้อท่านผู้ชมเด้อ มาทางนี้ก็จะเห็นพระคนอินเดียเด้อท่านผู้ชมเด้อเขาจะมาเที่ยวไทยเด้อท่านผู้ชม อันนี้ก็เขามาเที่ยวกันเยอะมากๆท่านผู้ชม นี่ก็คือภาพบรรยากาศอยู่ท่าเรือเด้อท่านผู้ชม อยู่ท่าเรือไอคอนสยามเนี่ย โอ้กำลังเดินเป็นขบวนเลย พระเจ้าเดินลงเป็นขบวนแล้วท่านผู้ชมเดินลงไปเยอะมากๆเลย อ๋อ เดินเป็นขบวนใหญ่มากๆเลย แต่เคยไปไทย เขาไปถ่ายตอนเขาเดินเข้าเรือบ่ได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ เพราะว่า จะให้ดู นี่ก็เจ้าเดินเข้าเรือเด้อท่านผู้ชม เจ้าเดินเข้าประตูเรือเจ้าพระยาพิเชษเบอร์6 462 คนเนาะ อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้เนี่ยเจอ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมว้ายเจอกันนะครับ
ปีเตอร์
ป้าหลายเดือนเลยไม่ได้เจอกัน
หลายเดือนแล้ว
สุดยอด
<laughs> ได้เงินเดือนหรือยัง
มาโดนยัง ฮะ
ฮะ
นานยังเนี่ย
ยังนะ
มานานแล้ววะ
เพิ่งจะมาเนี่ยแหละ
ถึงจะมา จัดไปเทสไทยคอนสยามนี่แหละมาเจอแล้ว
ได้เงินเดือนหรือยัง
ยัง
ยัง
ไป
<laughs> ยังคือกันอันนี้ก็เอา เนี่ยพระอินเดีย
ถ่ายคลิปคุยกัน
ครับ <laughs> โอเคโอเค เจอบ่าวปีเตอร์องหนึ่งนี่เนาะ อันนี้จะเป็นทัวร์จีนเด้อท่านผู้ชมเลยทัวร์จีนเขาเจ้ามาเที่ยว เยอะมากๆเลยโอ้ ทัวร์ใหญ่มากๆเลย ทัวร์จีนทัวร์จีน โอ้โห ดูพระเจ้าเดินมาเยอะมากๆเลย <laughs> โอ้ ขบวนใหญ่มากๆเยอะมากๆท่านผู้ชม โอ้โห เคยบอกเลยว่าเขาเที่ยวไทยนี่เยอะมากๆเลย นี่ก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อท่านผู้ชมนี่ หันมาทางพระอินเดียอีกแล้วนี่ <laughs> นี่ก็เจ้ามาเที่ยวโอ้โหมาไกลมากข้ามน้ำข้ามทะเลเด้อท่านผู้ชมเด้อ คือได้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ คลิปนี้คือจะขอลาจบเท่านี้ก่อนพอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ